รมการจัดหางานค่ะเผยแนวทางอำนวยความสะดวกนายจ้างและคนต่างด้าวในการใช้งานระบบ e-Workpermit ค่ะ นายพิเชษฐ์ทองพันธ์อธิบดีกรมจัดหางานเปิดเผยว่า จากที่กรมการจัดหางานได้ดำเนินโครงการจ้างเหมาผลิตใบอนุญาตทำงานและใบบริการรับคำขอ การแจ้งการทำงานของคนต่างด้าว โดยมีการให้บริการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เรียกว่า e-Workpermit ซึ่งเริ่มบริการตั้งแต่วันที่ 13 ตุลาคม 2568 เป็นต้นมา ระบบยังมีการขัดข้องบางประการค่ะ เช่นการลงทะเบียนใช้งานไม่พบข้อมูลอนุญาตทำงานของคนต่างด้าว ซึ่งเป็นลูกจ้างของตน หรือผู้ที่ใช้งานยังไม่คุ้นเคยกับขั้นตอนการดำเนินการ ทางกรมการจัดหางานค่ะ จึงได้มีแนวทางเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นายจ้าง สถานประกอบการแล้วก็คนงานต่างด้าวดังนี้ค่ะ 1 ค่ะ กรณีนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศตามระบบ MOU ของนายจ้าง หรือสถานประกอบการที่ยื่นคำร้องไว้กับสำนักงานจัดหางาน ก่อนวันที่ 13 ตุลาคม 2568 สามารถดำเนินการต่อเนื่องเดินทางเข้าศูนย์แรกรับเข้าทำงาน และสิ้นสุดการจ้าง เพื่อรับใบอนุญาตทำงานตามแนวทางเดิมได้จนกว่าจะเสร็จสิ้น ไม่ต้องเปลี่ยนมาใช้ระบบ e-Workpermit ในระหว่างการดำเนินการค่ะ
2ครับในกรณีนายจ้างยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวนะครับตามมาตรา 60 วรรค 2 คนต่างด้าวประเภทมีฝีมือชำนาญการ หากยื่นคำขอกับสำนักงานจัดหางาน ก่อนวันที่ 13 ตุลาคม 2568 ก็ให้ดำเนินการต่อเนื่องครับ จนได้รับใบอนุญาตทำงานตามขั้นตอนเดิมเช่นกันครับ 3 ครับกรณียื่นคำขอต่ออายุใบอนุญาตทำงานของคนต่างด้าวสำหรับผู้ที่ใบอนุญาตทำงานเดิมหมดอายุภายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2519 ให้ยื่นคำขออายุได้ตามระบบเดิมนะครับจนกว่าจะได้รับใบอนุญาตทำงาน หากนายจ้างยังไม่ได้ยื่นคำขออนุญาตทำงานแทนคนต่างด้าวในระบบเดิม ให้ไปยื่นคำขอในระบบ e-Workpermit นะครับทั้งนี้หากนายจ้างสถานประกอบการประสบปัญหาหรือข้อขัดข้องในการใช้งานระบบ e-Workpermit สามารถบันทึกภาพหน้าจอ เพื่อจัดเก็บไว้เป็นหลักฐานพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้อง และนำมายื่นขออนุญาตทำงานตามขั้นตอนตามเดิมนะครับได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัด หรือสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 ที่เป็นที่ตั้งของสถานประกอบการ ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 28 มกราคม 2569 เพื่ออำนวยความสะดวกและลดผลกระทบจากการใช้งานระบบนาด้วยนะครับ